ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่เป็นประจำ ก็คงจะเปิดวิทยุมารอรับฟังแล้ว ช่วงนี้อาตมานำเรื่องโทษของกามมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังนะ ก็พยายามโยมเลือกเอาสูตรที่เกี่ยวกับโทษของกามนะ บางสูตรอาตมาอ่านให้ญาติโยมฟังไม่จบก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ถ้าจะอ่านให้จบเลยบางสูตรบางอะไรนี่ก็อาจจะ บางทีข้อความก็เป็นประเด็นอื่นนะอาตมาต้องการ ชี้ ให้เห็นธรรมะ โดยเฉพาะประเด็นที่โทษของกามโยม อาตมาก็พยายามเลือก สูตรในหลายสูตรโยม อยากให้ญาติโยมเห็นโทษของกามนะ บางทีถ้าเราไม่เห็นโทษของกามเนี่ย การที่เราจะ สลัดออก ซึ่งฉันทราคะในกามทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยากนะเรา ไม่สลัดออกไม่สลัดออกก็ยังไม่พอนะยังลุ่มหลงมัวเมาอยู่โยม อืม ก็พ้นจากทุกข์ไม่ได้นะเพราะว่ากามมันคือทุกข์อย่างหนึ่งโยม วันนี้โยมมาฟัง ในเถระคาถาโยมเอระกะ เอระกะเถระคาถานะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ทรงแสดงโทษของกาม ให้ ท่านพระเอระกะ ได้ฟังโยม พอท่านได้ฟัง พระคาถานี้ ท่านก็ได้ปฏิบัติจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ พอท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็นำเอาคาถานี้แหละมากล่าว มากล่าวเป็นคาถา เป็นคำอุทานของท่านอยู่เสมอเสมอโยม อืมได้โยมฟังดูนะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ในพระบาลีตรงนี้มีข้อความว่า ว่าด้วยคาถาของพระเถระ ของพระเอรกะเถระ ได้ยินว่าพระเอรกะเถระได้ภาษิตคาถานี้ไว้อย่างนี้ว่าดูก่อนเอรกะ กามเป็นทุกข์ดูก่อนเอรกะกามไม่เป็นสุขเลย ผู้ใดใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าใคร่ทุกข์ ผู้ใดไม่ใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าไม่ใคร่ทุกข์อืมโยม กามแสดงว่ากามเป็นกองทุกข์แน่นอนโยม คาถาของท่านเอรกะเถระ เริ่มต้นว่าทุกขากามาเอรกาเรื่องราวของท่านเป็นอย่างไร แม้พระเถระนี้ก็มีอธิการอันกระทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆสั่งสมบุญไว้ในภพนั้นๆมาก บังเกิดในเรือนแห่งตระกูลในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าสิทธัตถะ ถึงความเป็นผู้รู้แล้ววันหนึ่งเห็นพระศาสดาเป็นผู้มีใจเลื่อมใส เมื่อหาอะไรอะไรที่ควรถวายพระบรมศาสดาไม่ได้จึงคิดว่า เราจะเอาร่างกายบำเพ็ญบุญดังนี้แล้วแผ้วถางทางเสด็จพระดำเนินของพระศาสดา กระทำให้เรียบเสมอ พระศาสดาเสด็จดำเนินไปสู่ทางที่เขากระทำไว้แล้วอย่างนั้น เขาเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไป ที่ทางนั้นเป็นผู้มีใจเลื่อมใส ถวายบังคมแล้วประคองอัญชลีแล้ว แล้ว มีปีติ แล้วปีติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ขอไปนะ ถวายบังคมพระ ถวายบังคมแล้วประคองอัญชลีแล้วเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส จนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จล่วงทัศนูปจาระคือท่านมองไม่เห็นแล้วนะ ก็ไม่ละปีติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ได้ยืนอยู่แล้วอืมโยมนะ ไม่มีดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบรรณาการเลยโยม <laughs> ก็เอาตัวเองนั่นแหละโยม อ่า ก็ทำอะไรนะตรงนี้บอกว่า อ๋อแผ้วถางทางนะโยมนะแผ้วแผ้วถางทางให้พระพุทธองค์ทรงเสด็จไปแบบสะดวกสบายนะโยม ด้วยบุญกรรมนั้นเขาบังเกิดในเทวโลกกระทำบุญแล้วท่องเที่ยวไปไปมามา อยู่แต่ในสุคติภพอย่างเดียวเท่านั้นอานิสงส์ของการแผ้วถางทางบูชาพระพุทธเจ้านะ เกิดในมนุษย์สวรรค์มนุษย์สวรรค์โยม เกิดเป็นบุตรของกุตุมพีชื่อสัมภาวะนิยะ ในพระนครสาวัตถีในพุทธุปทกาลนี้ มีนามว่า เอรกะ เป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสประสบ ความสำเร็จอย่างยิ่ง ในตระกูล ขออภัย ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในกิจการใหญ่น้อยทั้งหลายอืมเรียกว่าประสบธุรกิจ การทำมาค้าขายก็เจริญก้าวหน้านะโยม มารดาบิดาของเขานำหญิงสาวที่สมควรกันด้วยตระกูลรูปร่างมารยาทวัยและความฉลาดมาทำการวิวาหะ เขาอยู่ในเรือน โดยร่วมสังวาสกับนาง แล้วเกิดความสลดใจในสงสารโยมแต่งงานกันก็มาพิจารณาดู เห็นโทษของสงสารการเวียนว่ายตายเกิดนะ ด้วยอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจบางประการ เพราะเป็นภพสุดท้าย เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา โดยไม่มีสาเหตุนะโยมนะมันเบื่อโยมนะ ไปสู่สำนักของพระศาสดาฟังธรรมแล้วได้มีจิตศรัทธาบวชแล้ว พระศาสดาได้ทรงประทานกรรมฐานแก่เขาเขาเรียนกรรมฐานแล้วถูกความกระสันครอบงำอืมโยมเนาะ ขนาดเป็นพระอร อุปนิสัยจะเป็นพระอรหันต์นะโยมเนี่ยก็ยังคิดอยากสึกโยม โดยผ่านไปไม่กี่วันอยู่แล้ว ลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบความเป็นไปแห่งจิตของท่าน ได้ตรัสพระคาถาเป็นโอวาทว่าทุกขากามาเอระกะ ดูก่อนเอระกะกามเป็นทุกข์ ดูก่อนเอระกะ กามไม่เป็นสุขเลยผู้ใดใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าใคร่ทุกข์ผู้ใดไม่ใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าไม่ใคร่ทุกข์ อ๋อแสดงว่าท่านก็คิดอยากจะ สึกออกไป ของฆราวาสบริโภคกามอีกเหมือนเดิมนะ จิตใจท้อแท้เบื่อหน่ายโยมแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพระองค์ทรง เป็นผู้ที่รอบรู้โยมคอยเฝ้าดูจิตใจของภิกษุทั้งหลายอยู่เสมอนะว่าใครคิดอะไรยังไงโยม พระองค์ทรงทราบจิตของพระเอเรกะก็ได้ทูลโอวาทโทษของกาม ให้ท่านได้ฟังนะ ท่านฟังคาถานั้นแล้วเกิดความสลดใจว่าการที่เราเรียนกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาเห็นปานนี้ แล้วละ แล้วสละกรรมฐานนั้น อยู่อย่างผู้มากไปด้วยมิจฉาวิตก คือดำริผิดดำริเข้าไปหากามนะ นั้นชื่อว่ากระทำกรรมอันไม่สมควรเลยดังนี้แล้วมันประกอบวิปัสสนาบรรลุพระอรหันต์ต่อการไม่นานนัก สมดังคาถาประพันธ์ท่าน ที่ท่านกล่าวไว้ในอปาทานว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุเสด็จไปสู่ท่าน้ำแล้ว เสด็จดำเนินไปสู่ป่าเราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าสิทธัตถะมีพระลักษณะอันประเสริฐพระองค์นั้น จึงได้ถือเอาจอบและปุ้งกีมาปราบหนทางให้ราบเรียบ ได้ถือเอาจอบ และปุ้งกีมาปราบหนทางให้ราบเรียบ เราได้ถวายบังคมพระศาสดาแล้วยังจิตของตนให้เลื่อมใสในกัปที่เก้าสิบสี่แต่ภัททกัปนี้ เราได้ทำกรรมใดในการนั้นด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย ในกัปที่ห้าสิบเจ็ดแต่ภัทรกัปนี้เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ จอมประชาองค์หนึ่งมีนามว่าสุปปพุทธะ เป็นนายกเป็นใหญ่กว่านระเราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าเรากระทำเสร็จแล้วดังนี้โอ้โยมเพียงแค่ ถากถางทาง อานิสงส์ถากถางทางบูชาพระพุทธเจ้านะ ท่านได้ มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่งครั้งโยมอานิสงส์นะ อานิสงส์แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะโยมคือเป็นเกิดในสุคติในสวรรค์น่ะหลายครั้ง แต่ว่าท่าน ได้มีโอกาสเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่งครั้งใน ด้วยอานิสงส์ของการถากถางทางบูชาพระพุทธเจ้าโยม และตอนนี้ท่านก็ออกบอกว่า ท่านสำเร็จกิจในพระศาสนาแล้วโยมบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ก็พระเถระครั้นเป็นพระอรหันต์แล้วเมื่อจะพยากรณ์พระอรหัตผล ได้กล่าวซ้ำ พระคาถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วนั่นแหละว่า ดูก่อนเอระกะกามเป็นทุกข์ดูก่อนเอระกะ กามไม่เป็นสุขเลย ผู้ใดใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าใคร่ทุกข์ผู้ใดไม่ใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าไม่ใคร่ทุกข์ โยมเห็นทุกข์ของกามหรือยังโยม <laughs> ที่โยมได้ฟังมาเรื่องของสวรรค์เนี่ยนะ อานิสงส์ของทานของศีลน่ะนั่นแหละคือกามทั้งนั้นเลยโยม แล้วโยมฟังอรรถกถาท่านขยายนะตรงนี้ดีนะโยม บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าทุกขากามาความว่า วัตถุกามและกิเลสกามเหล่านั้น ชื่อว่าเป็นทุกข์เพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ และเพราะมีวิปริณามทุกข์ วิปริณามทุกข์คือต้องปรวนแปรโยม ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนะนะโยมนะ วิปริวิปริณามทุกข์เนี่ย ก็คือวัตถุกามทั้งหลายที่ญาติโยมได้ฟังมานั่นแหละจะเป็นภรรยาสามีลูกหลานทรัพย์สมบัติโค กระบือไร่นาอะไรพวกนี้นะ อย่างทุกวันนี้ก็ต้องเป็นโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นสเตอริโอโทรศัพท์มือถือ อะไรพวกนี้แหละโยมเป็นกามโยมเรียกว่าวัตถุกามฉันทราคะที่ไปยินดี ในวัตถุกามเหล่านั้นก็เรียกว่ากิเลสกามโยม เป็นของแปรปรวนเป็นของปรวนแปร เพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์และเพราะมีวิปริณามทุกข์คือความปรวนแปรและ เป็นสังขารทุกข์เป็นสภาพคือถูกบีบคั้นโยมสังขารทุกข์เนี่ยคือถูกบีบคั้น ทนอยู่ไม่ได้ ทนอยู่ไม่ได้ทนได้ยากว่างั้นเถอะต้องบริหารอยู่ตลอด คือยังทุกข์ให้เกิดขึ้นแน่นอนสมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ มีอาทิว่ากามมีความยินดีน้อยมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก ในกามนี้ไม่มีโทษอะไรอะไรจะยิ่งไปกว่ากามโยม โยมเนาะ โยมคงจะนึกถึง โทษของกามในมหาทุกขขันธสูตรนะนะโยมนะ มหาทุกขมหาทุกขขันธสูตรเนี่ย เคยอ่านให้ญาติโยมฟัง ในวันแรก ที่ขึ้นต้นอาทีนวกถาโทษของกามนะคงจะ ใน เดือนก่อนนั่นแหละโยม ในวันก่อนนะโยมนะในในต้นเดือนนะโยมต้นเดือนที่ญาติโยมได้ฟังมาเนี่ย เรื่องของมหาทุกขกันตสูตร ว่ากามมีโทษมากอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระเถระนั้นว่าเอรกะ เป็นครั้งแรกก่อนแต่ภายหลัง พระเถระจึงเรียกตนเองโดยนามว่าเอรกะ บทว่าณสุขขากามาความว่าขึ้นชื่อว่ากามนี้ ไม่เป็นสุขเลยสำหรับบุคคลผู้รู้อยู่ แต่สำหรับคนไม่รู้ย่อมปรากฏโดยความเป็นสุขอันนี้ก็เรียกว่าสุขวิปลาสนะนะ เห็นว่ากามสุขมันดีวัตถุกามมันดีก็แสวงหากันโยม นะ ก็เรียกว่าแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ นะ สมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ใดเห็นความสุขโดยความเป็นทุกข์ ผู้นั้นชื่อว่าได้เห็นทุกข์โดยความเป็นลูกศรอ้าวโยม คือว่าเห็นความสุขเนี่ยโดยความเป็นความทุกข์เพราะว่ากว่าที่มันจะ ได้รับความสุขนี้มันทุกข์มากมายโยมใช่ไหมกว่าจะได้กินข้าวมื้อนึงกว่าจะได้เงินมาใช้ กว่าจะได้ดูรูปสวยกว่าจะได้ฟังเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเนี่ยมัน มันมันเอาทุกข์ไปแลกเยอะโยมนะ เรียกว่า เรียกว่าเอาทุกข์เข้าแลกนะโยมนะต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ ตากแดดตากลมตากฝนเนี่ยกว่าจะได้สุขมา เสพสมมาบริโภคมาเสวยเนี่ยท่านจึงบอกว่าให้มองเห็นให้มองสุขเนี่ย ให้มองเห็นสุขในความเป็นทุกข์โยม นะว่ามันเป็นทุกข์มากกว่าจะได้สุขนี่มันทุกข์เยอะ แล้วเมื่อเรามองสุข มองเห็นสุขโดยความเป็นทุกข์แล้วเราก็เอาความทุกข์นั้นแหละมามองใหม่ให้เห็นโดยความเป็นลูกศร โยม ในความเสียดแทง ในความเสียดเสียดแทงในความทิ่มแทง ทิ่มตำให้สังขารทั้งหลายต้องดิ้นรนขยับเขยื้อน อยู่ตลอดเวลา แทบจะไม่ได้พักเลยบางงั้นเถอะโยม ขนาดลมหายใจก็ดี หัวใจก็ดีก็เต้นไม่ได้พักเลยโยมพวกนี้เป็นเรื่องของทุกข์เท่านั้นแหละ บทว่าโยกามาขออภัยบทว่าโยกาเมกามยติทุกขัง โสกามยติความว่า สัตว์ผู้ใดใคร่กิเลสกาม และวัตถุกาม ความใคร่นั้นของสัตว์ผู้นั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเร่าร้อนในปัจจุบัน ทั้งชื่อว่าเป็นทุกข์ในเวลาต่อไปเพราะเป็น เหตุแห่งทุกข์ในอบายเห็นไหมโยม กามคุณห้าเนี่ยนำเราไปเกิดในอบายนะ และเหตุแห่งทุกข์ในวัฏฏะนะแม้จะไม่เกิดในอบาย เอากามนั้นมาทำบุญให้ทาน หรือรักษาศีลใน วัตถุกามนะก็ได้เกิดในสุคติมนุษย์สวรรค์ แต่ว่ามนุษย์สวรรค์นั้น มันก็เป็นความทุกข์ในวัฏฏะที่จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้อง มีภาระรับผิดชอบโยม ก็วัตถุกามชื่อว่าเป็น ที่ตั้งแห่งทุกข์ด้วยประการฉะนี้ สัตว์ผู้นั้น ท่านจึงเรียกว่า ใคร่วัตถุกาม ที่มีทุกข์เป็นสภาพ มีทุกข์เป็นนิมิต และเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ หมายถึงกามนี่นะโยมกามมีทุกข์เป็นสภาพโดยสภาวะแล้วกามเป็นทุกข์ กามเป็นเครื่องหมายของทุกข์โยมนิมิตเนี่ยเรียกว่าเครื่องหมายนะกามเป็นเครื่องหมายของทุกข์ แล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ ก็คือทุกข์อาศัยกามเกิดโยม ทุกข์อาศัยกามเกิด ถ้าไม่มีกามก็ไม่ต้องทุกข์นะ แสดงว่า กามเป็นที่ตั้งของทุกข์ ทุกข์นอกนี้ท่านกล่าวไว้ เพื่อให้รู้เนื้อความนั่นแหละโดยตรงข้ามเพราะฉะนั้น ใจความของทุกข์นั้นพึงทราบโดยปริยายที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้แล้วก็คือใน อรรถกถาที่โยมฟังมาทั้งหมดเนี่ย อันนี้ก็เป็น โทษของกามอีกสูตรหนึ่งนะโยมนะที่อาตมานำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ย โยมพอจะ มองเห็นโทษ บ้างหรือเปล่าโยม <laughs> โทษของกามนี่เนาะ เออแต่คนเราที่เกิดมา ในโลกของกาม ในปัจจุบันนี้ ก็คือยินดีในกามคุณในชาติก่อนๆโยมความ ยินดีติดอกติดใจมีฉันทราคะ ในกามคุณในชาติก่อน มีอุปาทานในกามโยม อุปทานอันนั้นแหละมันเป็นเชื้อ ทำให้เราต้อง มาเกิดในภพนี้ในโลกของกามอีก แล้วก็มายินดีในกามอีกก็ต้องไปเกิดในโลกของกามอีก จึงหมดสิทธิ์ที่จะพ้นไปจากทุกข์ หมดสิทธิ์ที่จะ พ้นจากวัฏสงสาร ให้เข้าถึงความดับทุกข์คือพระนิพพานโยม โยมฟังเรื่องของกามเนาะ เดี๋ยวโยมฟังอีกเรื่องหนึ่งนะไม่รู้จะจบหรือเปล่าโยมก็เรื่องเดียวกันนี่แหละสูตรใกล้ๆกันโยมเถระคาถานะ เรื่องโทษของกามโยม เทวสภเถระคาถาโยมว่าด้วยคาถาของพระ ของพระเทวสภเถระ ได้ยินว่าพระเทวสภเถระได้ภาสิทธิคาถานี้ไว้ อย่างนี้ว่า กามราคะ เพียงดังเปลือกตม และฉันทราคะ เพียงดังลม เราข้ามพ้นแล้ว เราเว้นทิฏฐิราคะเพียงดังบาดาลแล้ว เราพ้นจากโอคะ และกิเลสเครื่องร้อยรัด ทั้งกำจัดมานะ หมดสิ้นแล้วอืมอันนี้ท่านก็ กล่าวคาถาที่จริง ประวัติของท่านก็ได้ทำบุญ ทำบุญให้ทานบูชาพระพุทธเจ้าในชาติก่อนๆนะโยมนะ และท่านก็เวียนว่ายตายเกิดมาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านก็ได้แสดงอดีตชาติ ของท่านนะท่านแสดงอดีตชาติของท่านไว้ว่า ในกาลนั้นเราเป็นพรานเที่ยวฆ่าสัตว์อื่นเป็นอันมาก สำเร็จการนอนอยู่ที่เงื้อมเขาไม่ไกลพระศาสดาพระนามว่าสิขี เราเห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นอัครนายกของโลกทั้งเวลาเย็นเวลาเช้า ก็เราไม่มีไทยธรรมสำหรับถวายแด่พระศาสดาผู้จอมประชา ผู้คงที่เราได้ถือเอาผลมหาด ไปสู่สำนัก พระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เชษฐบุรุษของโลก ผู้ประเสริฐกว่านระทรงรับ ต่อแต่นั้นเราได้ถือเอาผลมหาดไปบำเรอพระองค์ซึ่งเป็นผู้นำวิเศษ ด้วยจิตอันเลื่อมใสนั้น เราได้ทำกาลกิริยาณที่นั้นเอง ในกัปที่สามสิบเอ็ดแต่กัปนี้ ในกัปที่สามสิบเอ็ด แต่ภัทรกัปนี้เราได้ ถวายผลมหาดด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ในกัปที่สิบห้าแต่ภัทรกัปนี้ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสามพระองค์มีพระนามว่าปิยา ลินปิยาลินะก็ได้นะ สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการมีพระมาก เราเผากิเลสทั้งหลายได้แล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ทำเสร็จแล้วดังนี้ อืมโยม พระเถระครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้วบังเกิดความสมนัสด้วยสามารถแห่งการพิจารณา ถึงกิเลสที่ละ แล้วเมื่อจะเปล่งอุทานได้กล่าวคาถาว่า กามราคะเพียงดังเปลือกตม และฉันทราคะเพียงดังลม เราข้ามพ้นแล้วเราเว้นทิฏฐิราคะเพียงดังบาดาลแล้ว เราพ้นจากโอคะ และกิเลสเครื่องร้อยรัด ทั้งกำจัดมานะหมดสิ้นแล้วดังนี้ อืมโยมเนาะ ท่านบอกว่า ปังกะปริปาได้แก่ทั้งเปลือกตมและทั้งลม เปลือกตมโดยปกติท่านเรียกว่าปังกะเปลือกตมใหญ่ ทั้งลึกทั้งกว้างท่านเรียกว่าปริปะ แต่ในคาถานี้หมายเอาสภาพที่ชื่อว่าปังกะเพราะเป็นดุจเปลือกตม ได้แก่กามราคะ เพราะจิตถูกฉาบทาด้วยการเพิ่มให้ ซึ่งความไม่สะอาด ความไม่สะอาดก็คือกามราคะนั่นเองโยม และหมายเอาสภาพที่ชื่อว่าปริปะ เพราะเป็นประดุจถูกลูบไล้ได้แก่ฉันทราคะที่หนาแน่นมีลูกเมีย เป็นต้นเป็นอารมณ์ <laughs> เพราะถูกฉาบทาด้วยของไม่สะอาด นะโยมการมีครอบครัวก็ ของไม่สะอาดมาแปดเปื้อนเยอะนะโยมนะและเพราะข้ามพ้นได้ยาก โดยในดังกล่าวแล้วฉันทราคะเป็นต้นเหล่านั้น เราก้าวล่วงแล้วโดยประการทั้งปวง ด้วยอนาคามิมรรค เพราะเหตุนั้นพระเถระจึงกล่าวว่ากามราคะเพียงดังเปลือกตม และฉันทราคะเพียงดังลมเราข้ามพ้นแล้วดังนี้อ้าวโยมจบ สูตรนี้ย่อๆสั้นๆนะโยมนะแต่จริงก็มีข้อความอีกเล็กน้อยนะใน อรรถกถาแต่คงไม่ต้องอ่านโยมนะเวลาก็จวนจะหมดลงพอดี เป็นเรื่องของโทษ ของกามอีกสูตรหนึ่งนะโยมโยมก็นำไปพิจารณากันแล้วกันเมื่อฟังแล้วเอาละวันนี้เวลาหมดลงพอดีอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้าการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร